สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตวิธีการประกอบอุปกรณ์สำหรับเครื่องทำไอศครีมซอฟเสิร์ฟแบบ 3 หัวจ่ายนะคะ ชุดอุปกรณ์นะคะที่เห็นทั้งหมดในคลิปนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใส่ประกอบนะคะ แล้วก็ถอดล้างทุกวันหลังจากทำการขายเสร็จสิ้นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้เรียกว่าแกนปั่นไอศครีมค่ะ ตัวแกนปั่นจะมีอุปกรณ์ประกอบแค่เพียงชิ้นเดียวนะคะ คือลูกยางรองแกนปั่นค่ะ ตัวลูกยางจะมี2ด้าน จะมีด้านแคบกับด้านป้านนะคะ วิธีการใส่ให้เอาด้านแคบใส่เข้าไปด้านในของแกนนะคะ และให้ทางด้านป้านหันออกข้างนอกแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง2แกนนะคะ เอาด้านแคบใส่เข้าไปในแกนนะคะ และเอาด้านป้านหันออกด้านนอกค่ะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะจะเป็นตัวแป้นกดไอศครีมค่ะ ตัวแป้นกดนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะประกอบเข้าคือตัวพิมพ์ดาวค่ะ ตัวพิมพ์ดาวตัวนี้จะเป็นตัวพิมพ์ที่ทำให้ไอศครีมหน้าตาออกมาเป็นเกลียวแบบที่เราเคยเห็นนะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่ใส่ก็คือจะเป็นไอศครีมอุนจิแบบสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ วิธีการใส่นะคะ ให้เราเอาตัวพิมพ์ดาวนะคะ หันหูของพิมพ์ดาวเนี่ยออกด้านนอกค่ะ แบบนี้ใช้ตรงฝ่ามือดันเข้าไปนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง3ตัวนะคะ เหตุผลที่เราเอาหูหันออกมาด้านนอก เพราะเวลาที่เราถอดนะคะ เราจะได้สามารถดึงออกมาทางนี้ได้ง่ายๆค่ะ ต่อมานะคะ แท่งสีขาวนะคะ แท่งสีขาวตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นวาล์วสำหรับจ่ายไอศครีมค่ะ แท่งจะมีทั้งหมด3อันนะคะ จะมี2อันค่ะที่หน้าตาเหมือนกัน และอีก1อันเนี่ยที่จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวแท่งที่หน้าตาเหมือนกันอยู่ตำแหน่งซ้ายขวาค่ะ สามารถสลับตำแหน่งกันได้ แต่แท่งที่อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่แบ่งไอศครีมให้เป็น2รสชาติ หรือว่าเป็นทูโทนไม่สามารถเอาไปไว้ตำแหน่งอื่นได้นะคะ วิธีการประกอบค่ะ อันดับแรกคือเราต้องทาวัสลีน วัสลีนที่ใช้เป็นปิโตรเลียมเจลลี่นะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีขายตามร้านขายยาตามเซเว่นได้เลยค่ะ เราใช้วัสลีนนะคะ ทาบริเวณโอลิงสีแดงให้ชุ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแท่งอะค่ะ ใส่เข้าไป ตัวที่พลอยถืออยู่ตอนนี้จะเป็นตัวแท่งสำหรับตรงกลางนะคะ ค่อยๆหมุนออกแรงได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ดันเข้าไป ถ้าหากว่าเราดันเข้าไปหรือออกแรงมากเกินไป อาจจะทำให้ตัวลูกยางสีแดงนะคะ มันหลุดร่องได้ พอเวลาใกล้จะสุดนะคะ ให้เราหันร่องออกมาทางด้านหน้านะคะ แบบนี้ เพราะว่าตัวร่องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไว้รองรับอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะคะ ทำแบบเดิมนะคะ กับ2แท่งที่เหลือค่ะ คือนำวัสลีนมาทาที่โอลิงสีแดง ในขณะที่เราทาโอลิงให้สังเกตดูด้วยนะคะ ว่าโอลิงของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีไหม เพราะว่าตัวโอลิงอะค่ะจะมีหน้าที่ในการกั้นน้ำไม่ให้ไหลออกมานะคะ ก็คือดังนั้นถ้าเกิดว่าในขณะที่เราทาวาสลีนนะคะ ให้เราตรวจสอบดูด้วยว่าถ้าหากว่าโอลิงของเรามีชำรุดนะคะ หรือว่าขาดก็ให้เปลี่ยนในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เราจะทำขั้นตอนนี้เหมือนเดิมนะคะ ในทุกๆครั้งที่เราประกอบเครื่องนะคะ ก็คือการทาวาสลีนเนาะ แล้วก็ ค่อยๆหมุนแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าขั้นตอนสุดท้ายเราต้องหันร่องออกมาทางด้านหน้าด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวจุกสีขาวค่ะ ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยสำหรับตัวจุกสีขาวขอแนะนำข้อควรระวังนิดนึงนะคะ คือเนื่องจากว่ามันมีขนาดที่เล็กอะค่ะ เวลาล้างทำความสะอาดต้องดูดีๆด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นยางรองแป้นกดนะคะสำหรับตัวยางตัวนี้นะคะ จะมี2ด้านค่ะ จะมีด้านที่มีลักษณะนูนกับด้านที่มีลักษณะแบนนะคะ เราจะใช้ส่วนนูนนะคะ ใส่เข้าไปในตัวแป้นนะคะ เพราะตัวแป้นเนี่ยเขาจะมีร่องนะคะ เพื่อรองรับกันอยู่แล้ว ใช้นิ้วนะคะ ช่วยดันให้มันเข้าร่องให้สนิทนะคะ ทำเหมือนเดิมทั้งสองข้างค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันในคลิปถัดไปนะคะ